จัดการให้คุณชายเขา
ทำไมอ่ะเขาไม่ขึ้นมาเหรอ
ผมอยู่เล่นผมไม่มีเสื้อใส่
วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่เห็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเรา มีการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เพื่อจะเตรียมตัวไปแข่งขัน ในประเทศต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปีนี้ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ถึงวันที่ เก้า กันยาจะมีการจัด วอลเลย์บอล ชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีการจัด รายการใหญ่ในประเทศไทย แล้วผมก็คิดว่า ในขณะนี้ วอลเลย์บอลของเราอยู่ในระดับที่ประมาณสักสิบแปดของโลกสิครับ คิดว่า ถ้าเราฝึกซ้อมกันเรื่อยๆ ระดับ การแข่งระดับของโลกเราน่าจะเพิ่มขึ้น แล้วก็หวังว่าในการแข่งขัน ชิงแชมป์โลกที่จะมาถึงนี้ ถ้าพวกเรายังตั้งใจฝึกซ้อมกันอยู่ดีๆ เราก็น่าจะมี หวังไว้ว่าจะได้เข้าในรอบลึกๆครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโค้ชแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับที่ ได้ช่วยกันฝึกซ้อมให้นักกีฬา ผมเห็นนักกีฬาฝึกซ้อมรู้สึกทุกคนมีกำลังใจและมีความสนุกสนานครับ แล้วกีฬาวอลเลย์บอลก็พวกเราคงทราบดีว่า ทางประชาชนคนไทยนั้น เวลามีวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยทุกคนจะเฝ้าอยู่หน้าจอดูเพราะเป็นกีฬาที่สนุกสนาน นะครับ ครับก็ครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็คณะนะครับ รวมทั้ง รัฐบาลนะครับ แล้วก็ผู้บริหาร การกีฬาประเทศไทยทุกท่านนะครับ ที่ได้ มาเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมพวกเรานะครับ ตอนนี้พวกเราก็พยายามที่จะ ฝึกซ้อมเตรียมตัวที่จะแข่งขัน วี เอ็น แอล ในวีคที่สองกันอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อวานนี้เราก็ Recovery มาแล้ว แล้วก็ได้ฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็ฝึกซ้อมเบาๆ วันนี้ในการฝึกซ้อมเราก็ค่อนข้างจะเข้มข้น แล้วก็เตรียม ทำในหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ในภาพรวมของสัปดาห์นี้นะครับ เราก็ดูเรื่องของสภาพร่างกาย มีใครที่ มีอาการบาดเจ็บ เราก็ให้ทางแพทย์ทางกายภาพเนี่ยเข้าฟื้นฟูนะครับ ใครที่เจ็บป่วยก็รักษาตอนนี้ส่วนใหญ่โดยภาพรวมแล้วสมรรถภาพทางกาย แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นนะทุกคนไม่มีใครบาดเจ็บ แล้วก็ไม่มีไม่มีบาดเจ็บมากนะครับ มีบาดเจ็บเล็กน้อย แล้วก็มีป่วยเล็กน้อยก็ไม่ได้มากอะไรนะร่างกายก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี สุขภาพจิตทุกคนก็มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับเรายังมีความ มุ่งมั่นมีศรัทธา แล้วก็มีความตั้งใจที่จะพยายามที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นในในทุกๆทุกๆด้านนะครับ ในส่วนของด้านเทคนิคเราก็ ปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าเราผิดพลาดด้านไหนบ้าง เช่นเรื่องของ individual เทคนิค เช่น outside hitter เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไร opposite เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไร middle block setter libero แต่ละตำแหน่งนะมีมีการติว พิเศษในเรื่องของแต่ละตำแหน่ง แล้วก็ในเรื่องของทีมเทคนิคการเล่นแบบผสม ก็ทำความเข้าใจกันมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการบล็อกแล้วก็ defense นะครับบล็อกแล้วก็ dig attack เราพยายามเก็บรายละเอียดข้อผิดพลาดให้มากขึ้น อะไรที่เรายังทำไม่ได้ เช่น เรื่องของการจบเซต การจบสกอร์เนี่ยเราก็จะเข้มข้นมากขึ้นในในสัปดาห์นี้นะครับ ในส่วนของ ทีมเทคนิคนะครับ ระบบการเล่นเป็นทีมเราก็คงโฟกัสไปในเรื่องของการทำคุณภาพของการทำเปลี่ยนเสิร์ฟก็คือการทำ side out ให้มีคุณภาพเดี๋ยวก็เราก็จะฝึกซ้อมกันนะครับ แล้วก็คุณภาพของการทำ break point ในเรื่องของการเสิร์ฟการสกัดกั้น การรุกกลับนะการเล่นในในรูปแบบของเรา เราจะรักษารูปแบบของเราเอาไว้ แล้วก็ ประการสุดท้ายก็คือเรื่องของ game plan นะครับ เราจะต้องวางแผนในการเตรียมตัวที่จะแข่งขันกับทุกทีมในในสัปดาห์ที่ สอง ซึ่งวันนี้เราก็ศึกษาญี่ปุ่นนะในการที่เขาเล่นนะทั้งหมด สี่ เกมว่าเขาเล่นกับใครบ้าง พรุ่งนี้เราก็จะศึกษาอิตาลีแล้วก็พวกบัลแกเรียแล้วก็ทีมอื่นต่อไปนะครับ ในช่วงเวลา สี่ห้า วันนี้แหละครับ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่เราจะต้องเตรียมการในเรื่องของพวกนี้ แล้วก็ความสัมพันธ์ในทีม แล้วก็แน่นอนครับเรื่องของสปิริตเรื่องของ fighting spirit ของแต่ละคน แล้วก็เรื่องของ team spirit เราคงจะต้องทำกันอย่างเต็มที่ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย เป็นสัปดาห์ที่แข็งแข็งมากนะครับ ทีมคู่แข่งขันของเราเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยก็ ผลการแข่งขันเขาก็ดีกว่าเราเกือบทั้งนั้นนะครับ เราก็ต้อง ดูศึกษาอย่างรอบคอบแล้วก็ละเอียดนะครับ
เป้าหมาย ครับเป้าหมายสนามที่สอง
เหมือนกันครับก็พูดชัดเจนนะในทั้งสาม week เราจะพยายามเอาชนะให้ได้ในสอง สองแมตช์สองเกม แล้วก็พยายามที่เอาชนะให้ให้ได้มากที่สุดนะครับ